ในช่วงนี้ผมก็ได้นำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้านำเรียนพี่น้องในประเด็นพาลบัณฑิตสูตรเพื่อที่จะเรียนรู้กรรมดีกรรมชั่วอย่างแจ่มแจ้งดังที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าคนจะพ้นทุกข์พ้นชั่วคนจะได้สุขแท้ดีแท้ ใน มหาจัตตารีสกสูตรท่านตรัสถึงสัมมาทิฏฐิ10คือองค์ความรู้ที่ถูกต้องถูกตรง สู่ความพ้นทุกข์พ้นชั่ว สู่ความสุขแท้ดีแท้นั้นจะต้องเข้าใจกรรมดีกรรมชั่วอย่างแจ่มแจ้งท่านตรัสเป็นภาษาบาลีว่าอัตถิสุกตะทุกตานังกัมมานังพลังวิปากโก ผลวิบากของกรรมที่ทำดีทำชั่วแล้วมีอยู่ ถ้าเราเข้าใจ รายละเอียดของกรรมดีกรรมชั่วได้แจ่มแจ้ง ชีวิตเราเองก็จะก้าวสู่ความพ้นทุกข์พ้นชั่วจะก้าวสู่สุขแท้ดีแท้ไปเป็นลำดับอย่างมั่นคงยั่งยืน คนในโลกก็เช่นเดียวกัน คนในโลกถ้าได้รับปัญญา ในเรื่องกรรมดีกรรมชั่วเนี่ยแจ่มแจ้งไปเป็นลำดับลำดับตั้งแต่ระดับหยาบด้านรูปธรรมไปจนถึงละเอียดด้านนามธรรมไปเป็นลำดับลำดับเนี่ยถ้าเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วชีวิตของคนในโลกก็จะเปลี่ยนไปสู่ดีแท้สู่สุขแท้ดีแท้ เปลี่ยนไปสู่สภาพพ้นทุกข์พ้นชั่วเข้าสู่สุขแท้ดีแท้ไปเป็นลำดับ นี่เป็นความลึกซึ้งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ ผมได้เคย นะเข้าไปทำงานในเรือนจำเข้าไปช่วยเหลือผู้ต้องขัง ในโครงการกำลังใจของพระองค์ภา ทางหน่วยแพทย์วิถีธรรมเราก็ได้รับการประสานงาน จากสำนักกิจการของพระองค์ภา ให้เข้าไปช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในเรือนจำสิ่งหนึ่งที่เรา เข้าไปช่วยแล้วเรา ได้เห็นผล กับผู้ต้องขัง สิ่งหนึ่งที่ผู้ต้องขังได้ให้ข้อมูลกับเราก็คือว่าการส่งเสริมอาชีพทั่วๆไปเนี่ย ทางเรือนจำหรือทางหน่วยงานต่างๆก็ช่วยกันทำอยู่แล้วตามหน้าที่ของทางราชการ ก็ช่วยส่งเสริมอาชีพต่างๆแต่สิ่งหนึ่งที่คนในเรือนจำเล่าให้ฟังก็คือว่า สิ่งเหล่านั้นดีก็จริงนะแต่ว่ามันยังไม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนนิสัยของเขา เขาเล่าให้ฟังนะ เขาบอกไม่เพียงพอหรอกที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยชั่วๆของเขานี่เขาก็เล่าให้ฟังนะว่าเขา คือเขาพูดตรงๆเลยว่าเขากลับออกไปเขาจะไปขายยาบ้าอีกเขาจะไปทำชั่วอีกจะไปลักขโมยฉ้อโกงจะไปทำชั่วขายยาเสพติดไปทำชั่วต่างๆอีกเขาบอกเพียงแค่อาชีพที่ส่งเสริมเขาเนี่ย หรือรายได้ที่จะมีประมาณนึงเนี่ยนะ ต่อให้มีรายได้ขนาดไหนอย่างไรนี่ก็ยัง มันยังไม่สามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยหยุดทำชั่วได้ สิ่งนี้เขาพูดมันก็จริงนะเขาสารภาพกับเรานะ แต่ สิ่งที่จะทำให้เขาหยุดทำชั่วได้นี่ก็คือเขา ได้ฟังธรรมะ เขาเล่าให้ฟังว่าเขาได้เรียนรู้ธรรมะเขาได้ฟังธรรมะจากทีมแพทย์วิถีธรรมของเรา ได้ฟังอย่างแจ่มแจ้งไปเป็นลำดับแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องพอเขาเข้าใจแจ่มแจ้งเขาบอกสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่เปลี่ยนจิตวิญญาณของเขาที่จะไม่กลับไปทำชั่วอีกเพราะว่ามันทำให้เขาและคนอื่นเดือดร้อนทั้งในชาตินี้และชาติต่อๆไป นะ ผมก็ เราได้พบความจริงอันนี้ ซึ่งตัวเราเองก็เหมือนกันตัวเราเองก็มีความรู้สึกเหมือนเขาเหมือนกันว่า ต่อให้เรามีได้รับเงินทองเท่านั้นเท่านี้นะทำการงานไปนี่นะถ้าเราไม่ได้ เชื่อมั่นในเรื่องกรรม ไม่เชื่อมั่นในเรื่องกรรมดีกรรมชั่วแจ่มแจ้งเนี่ยตัวเราเองก็ จะไม่ทำดีอย่างยั่งยืนหรอก นะใช่ไหมเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ชั่วใช่ไหม มันตามนั่นแหละตามกิเลสของเรานั่นแหละเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ชั่วเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ชั่วมันไม่ยั่งยืนหรอกเราเองก็รู้ตัวเราเหมือนกันนะ เราเองก็รู้ตัวเราอยู่ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องกรรมดีกรรมชั่วอย่างแจ่มแจ้งนี่นะ เราไม่มีทางที่จะเป็นคนดีที่ยั่งยืนได้นะเราก็รู้ตัวเรานะ เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ชั่วเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ชั่วใช่ไหม นี่มันเป็นสัจจะอย่างนี้นะ แต่ถ้าเราเข้าใจกรรมดีกรรมชั่วแจ่มแจ้งเนี่ยทำให้เราละสิ่งที่ชั่วและก็ทำสิ่งที่ดีอย่างมั่นคงยั่งยืนใช่ไหม นั่นนะนี่แหละเป็นประเด็นที่สำคัญ นะพระพุทธเจ้าจึงตรัสเอาไว้ว่าคนจะ พ้นทุกข์พ้นชั่วจะได้สุขแท้ดีแท้มั่นคงยั่งยืนเนี่ยต้อง อัตถิสุขตาทุกตานังกัมมานังพลังวิปากโกนะเชื่อชัดว่าผลวิบากของกรรมดีกรรมชั่วนั้นมีอยู่จริงใช่ไหม อันนี้เราเป็นหัวใจที่สำคัญนะที่คนจะไม่ทำชั่วจะทำแต่ดีถ้าเข้าใจชัดเท่าใดเท่าใดก็จะไม่ทำชั่วเท่านั้นเท่านั้นแล้วก็จะทำดีมากขึ้นเท่านั้นเท่านั้น เพราะ รายได้ไม่ใช่หลักประกันว่าคนจะไม่ทำชั่ว พี่น้องเคยเห็นนักการเมืองที่รวยๆไหม โอ้รวยกว่าทุกคนในสังคมประเทศชาติก็ยังไม่หยุดทำชั่วใช่ไหม ก็ยังโกงต่ออีกใช่ไหม แสดงว่า รายได้ที่มากนั้นทำให้คนหยุดทำชั่วไม่ได้ แต่การเข้าใจความจริงระดับวิบากกรรมที่มากที่ชัด ว่ากรรมชั่วสร้างผลเลวร้ายให้กับตัวเองกรรมดีสร้างผลดีให้กับตัวเองและผู้อื่นเนี่ย ทั้งในชาติที่ทำนั้นส่วนหนึ่งชาติต่อไปส่วนหนึ่ง ชาติต่อๆไปอีกส่วนหนึ่งการเข้าใจกรรมดีกรรมชั่วแจ่มแจ้งต่างหากใช่ไหมที่ทำให้คนทำดียั่งยืนใช่ไหม ทำให้คนลดละเลิกการทำชั่วแล้วทำให้คนทำดียั่งยืนนะไม่ใช่เงินที่มากนะเพราะฉะนั้น อย่าคิดว่า หาทางให้คนมีเงินมากๆแล้ว นะคนจะหยุดทำชั่วได้นะไม่ใช่นะ เพราะถ้าวิธีการหาเงินให้คนมีเงินมากๆๆๆๆแล้วหยุดทำชั่วได้ป่านนี้คนรวยๆทั้งหลายก็หยุดทำชั่วกันหมดแล้วใช่ไหม แต่ส่วนใหญ่เป็นไงส่วนใหญ่แล้วคนรวยๆทั้งหลายยิ่งเอาเปรียบคนอื่นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นใช่ไหมยิ่งขี้โกงยิ่งขึ้นใช่ไหม นี่คือสัจจะที่ลึกซึ้งนะ ถ้าเขาไม่เข้าใจกรรมดีกรรมชั่วแจ่มแจ้งเขายิ่งใช้องค์ประกอบ นะที่เขามีนะมีเงินมากๆมีอำนาจมีเพื่อนฝูงมากๆทำชั่วต่อ กอบโกยต่อเพราะ ความโลภนั้นมันไม่มีวันสิ้นสุดใช่ไหม พระพุทธเจ้ายืนยันเลยว่า ต่อให้ท่านเสกภูเขา กี่ลูกกี่ลูกนะให้เป็นทองคำนะ ก็ไม่พอแม้แต่ความโลภของคนคนเดียว มหาธรรมคันธีท่านก็พูดว่าทรัพยากรที่มีทั้งหมดในโลกเนี่ยเพียงพอที่จะเลี้ยงคนได้ทั้งโลกนะ แต่ ไม่เพียงพอสำหรับความโลภของคนคนเดียวใช่ไหม ไม่พอการที่เราจะแก้ปัญหาสังคมได้อย่างแท้จริงนั้น เราละเลยการ เปิดเผยสัจธรรมเรื่องกรรมดีกรรมชั่วอย่างแจ่มแจ้งนี้ไม่ได้ เราละเลย ที่จะไม่เปิดเผยนะมันไม่ได้สรุปแล้วเราไม่เปิดเผยสัจธรรมนี่ไม่ได้ เพราะต่อให้เรา พาคนนี่มีของกินของใช้ต่างๆนะอย่างมากมายมีเงินมีทองมากมาย นะทั้งที่จำเป็นและไม่จำเป็นต่อชีวิตด้วยนะของกินของใช้ทั้งที่จำเป็นและไม่จำเป็นต่อชีวิต มีเงินมีทองมากมายมีสิ่งเหล่านั้นมากมายก็ยังไม่จบนะ ยังไม่จบนะในการแก้ปัญหาชาติบ้านเมืองเพราะตราบใดที่เขา ยังมีความโลภที่มากแล้วไม่เข้าใจกรรมดีกรรมชั่วแจ่มแจ้งว่าการไปเอารัดเอาเปรียบคนอื่นนะใช้องค์ประกอบที่ตัวเองมีโอกาสที่ตัวเองมีเอารัดเอาเปรียบข่มเหงคดโกงคนอื่นนั่นน่ะ นอกจากมันสร้างมันทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วเนี่ยมันยังเป็นวิบากร้ายที่สร้างสิ่งเลวร้ายให้กับตัวเองในภพชาติที่ทำนั้นส่วนหนึ่งชาติต่อไปส่วนหนึ่งชาติต่อๆไปอีกส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเขาไม่เข้าใจสิ่งนี้แจ่มแจ้งนะ เขาจะไม่มีวันหยุดชั่วเด็ดขาดเชื่อไหม เขาไม่มีวันหยุดชั่วเด็ดขาดเขาจะมีแต่หาทางทำชั่วใช้องค์ประกอบที่มีทำชั่วมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่แหละสังคมเดือดร้อนเพราะอันนี้ เพราะฉะนั้น การถ่ายทอดความรู้เรื่องกรรมดีกรรมชั่วอย่างแจ่มแจ้งจึงเป็นเรื่องสำคัญในการแก้ปัญหาชาติบ้านเมือง นอกจากเราจะช่วยแก้ปัญหาด้านของกินของใช้บริการที่เป็นประโยชน์จำเป็นต่อชีวิตที่ต้องเข้าถึงฟรีๆหรือราคาถูกๆให้เพียงพอแล้วเนี่ยก็ต้องเข้าถึงองค์ความรู้เรื่องกรรมดีกรรมชั่วแจ่มแจ้งไปเป็นลำดับลำดับนะมีลำดับด้วยนะลำดับเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายนะก็จะมีรายละเอียด ที่ต้องเข้าใจกรรมดีกรรมชั่วแจ่มแจ้งไปเป็นลำดับไม่เช่นนั้นเนี่ยโอ้โหเอาไม่อยู่หรอก นะเพราะ ชีวิตแต่ละชีวิตเนี่ยมันจะมีโอกาสมีช่องว่างมีโอกาสที่จะทำชั่วได้เยอะใช่ไหมไม่มีใครไปสามารถตามควบคุมใครได้ตลอดเวลาใช่ไหม ไม่มีใครตามใครได้ตลอดเวลาหรอกมันจะมีช่องว่างมีโอกาสที่จะทำชั่วถ้าเขาไม่ซื่อสัตย์นะเขาไม่เชื่อกรรมดีกรรมชั่วแจ่มแจ้งนะมีโอกาสเขาก็ทำชั่วทันทีใช่ไหม